อายุ 40 แล้วเนี่ยเริ่มมองไกลไม่ชัดเวลาดูมือถือเนี่ยต้องยืดออกอย่างเงี้ยควรจะทำเลสิกเลยหรือว่าจะใส่เลนส์
อืม ค่ะ
progressive ดีคะหมออุ๊ย
อันแรกค่ะที่ต้องรู้ก่อนก็คือเลสิกอะค่ะไม่สามารถแก้สายตายาวตามอายุได้ค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
อืม
อันนี้เข้าใจมาตลอดเลยว่าแบบอุ้ยทำเลสิกแล้วก็แก้ได้ทั้งสั้นทั้งยาวทั้งเอียง
ค่ะ ในคนไข้ที่เขาเริ่มมีสายตายาวแล้วแล้วเขาอยากมาทำเลสิกก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำเขาเรียกว่าเป็นการแก้ไขแบบ monovision คือเราอาจจะทำให้ค่าสายตาข้างหนึ่งเนี่ยค่ะเหลือศูนย์อีกข้างหนึ่งเราเหลือสายตาสั้นเอาไว้นิดนึง
ข้อดีเลยทำให้คนไข้แบบเหมือนไม่ต้องใส่แว่นแล้วมีข้อเสียอื่นๆไหมคะ
ถ้าเราต้องการใช้สายตาแบบขับรถให้เห็นชัดๆ หรือว่าถ้าต้องการอ่านหนังสือนานๆ อาจจะต้องมีแว่นอ่านหนังสือเพิ่มอีกตัวหนึ่ง choice หนึ่งก็คือการใช้เลนส์ progressive จะมีระยะกลางก็คือระยะที่เราต้องทำคอมพิวเตอร์ หรือว่าเรามองหน้ากันอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องใช้เลนส์กลุ่มเลนส์ progressive ถึงจะเห็นชัดค่ะ
ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยค่ะ ให้แบบคนไข้อายุ 40 บวกเนี่ยมีทางเลือกว่าควรจะทำเลสิกดี หรือจะใส่แว่นถ้าจะใส่แว่นควรใส่ยังไงดี